โอ้ยมีหาวด้วย โอ้โห ทุกคนเห็นใช่ไหมคะ ช็อตนี้สวยมาก โอ้ย ถ้าจิตไม่เฝ้าเลยจิตก็ไม่มีโอกาสได้เห็นเนี่ย เขาหาว เขาเหมือนเขาง่วงนอนเหมือนกันเนาะ เออ ดูสิ ดูวิถีชีวิตของเขาสิ น่ารัก น่ารักมาก โอ้ วันนี้เรามา วันนี้เรามาติดตามชีวิต งูหลามตอนกลางคืน ตามติดชีวิตงูหลาม ตอนกลางคืนกันนะคะ มาดูกันว่าวิถีชีวิตการดำรงชีพ หรือการหากินของงูหลาม งู งูอะไรพันธุ์อะไรกันต่างๆ ตอนคืนเขาจะมีวิถีชีวิตกันยังไง จริงๆจิตเคยถ่ายตอนกลางกลางวันมาแล้ว แต่มันเป็นภาพนิ่งค่ะ ไม่เคยบันทึกเป็นวิดีโอ แต่วันนี้เราบันทึกเป็นวิดีโอดู มาดูตามติดชีวิตเขาว่า เขาจะหากินในแบบไหน หรือเขามาทำอะไร จริงๆงูหลามนี่เป็นงูที่ลายหรือลำตัวเนี่ยสวยมาก สังเกตตาไหมคะ จะสีส้ม จะเป็นสีส้ม จะสวยมาก อันนี้เป็นลูกเขานะคะเนี่ย คิดว่ายังเด็กอยู่ค่ะ ยังเด็กอยู่เลย หน้าตาเขาก็เออ น่าสงสาร ก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่า เออ กลัวงูนะ แต่พอมาดูมาเห็นมาเจอบ่อยๆเนี่ย กลายเป็นสงสารแล้วก็ ไม่กลัวเลย จากเป็นคนที่กลัวงูมาก ตอนนี้ก็ กลายเป็นแบบเออ เป็นสัตว์เลี้ยงอีกชนิดหนึ่ง ที่ไม่กลัว จริงๆ มันที่บ้านก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ที่เราส้มดูเนี่ย เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย ห้าทุ่มครึ่งแล้วค่ะ ห้าทุ่มครึ่ง จาก จากที่เฝ้าดูเขาเนี่ย จริงๆ ตั้งแต่โพเพแล้วค่ะ แต่เจ๊ก็ไม่มีโอกาสได้ถ่าย ไม่คิดว่าเขาจะอยู่นาน แต่พอ เฝ้าเขาไปประมาณสักครึ่งชั่วโมง อ้าว เขาก็ยังอยู่ที่เดิม อุ้ยท่านผู้ชมเห็นไหมคะเนี่ย ตาเขาสวยมาก เหมือนเขาแอบมองเราอยู่นะ ต่างคนต่างมอง เขาแอบมองเรา เราก็แอบมองเขา ต่างคนต่างดู แต่เราก็มาดีนะ เราก็ไม่ได้ทำอะไร เขา เราแค่อยาก รู้ อยากดู อยาก ให้ท่านผู้ชมได้เห็นเหมือนที่จิตเห็น เพราะเขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะ เขาเป็นสัตว์ที่สวยมาก ลำตัวลวดลายอะไรเขาสวยมากเลย จริงๆจิตตาไปถ่ายข้างล่างแล้วเมื่อกี้ แต่ก็มีความรู้สึกว่าเออ ยังมีความกังวลอยู่ว่า เขา <laughs> จะเป็นสัตว์ที่ดุไหม จะมาฉกเราไหม จะมาทำร้ายเราไหม อะไรเงี้ย แต่เคยได้ยินมาก็ว่าเป็น งูเป็นสัตว์ที่ไม่ค่อยดุ ไม่ดุ ไม่ทำร้ายคน แต่ก็เราก็ระวังไว้ก่อน เซฟ เซฟไว้ก่อนก็ดีนะ เพราะมันเป็นกลางคืนด้วย เป็นช่วงกลางคืน ถ้าเรามีเพื่อนอยู่ด้วยก็ ก็ดี แต่นี้เราอยู่คนเดียว ก็ เซฟชีวิตไว้ก่อนดีกว่า ไม่กล้าเสี่ยง สังเกตไหมคะว่าเหมือนเขารู้ว่าเรา เราแอบดูเขาอยู่อะไรเงี้ย ตาเขาจะสวยมาก จริงๆเทปนี้จิตเฝ้ามา ชั่วโมงครึ่งเกือบสองชั่วโมงแล้วนะคะ แต่จิตก็ดู ดูก่อนว่า เออ เขาจะมานานไหมอะไรเงี้ย จากปกติที่บ้านก็จะมีหนูอะไรสัตว์อะไรวิ่งกัน สนุกสนาน เล่นกันจิ๊กจัก ทั้งคืน แต่วันนี้หลังฝนตก อ้าว เขาก็มาแทน แต่หนูอะไรสัตว์อะไรอย่างอื่นก็ หายไปเลย เหมือนเขารู้กันนะ แต่รุ่นพ่อรุ่นแม่อะไรเขาก่อนหน้านี้เมื่อหลายเดือนก่อน จิตก็เคยเห็นมีเข้ามานะ แต่ตัวเล็กนี่จิตก็ไม่เคยเห็นเข้ามานะ นี่เป็นครั้งแรกที่เห็น แต่ไซส์เขาก็แขนผู้หญิงอะเล็กๆอะไรเงี้ย ไม่ตัวไม่ไม่ใหญ่มาก แต่ลวดลายอะไรเขาเนี่ยตาเขาเนี่ยเป็นสัตว์ที่สวยมาก สวยและมีเสน่ห์มาก เสียดายไม่ได้หาข้อมูลไว้ก่อนไม่งั้นจะบอกรายละเอียดอะไร วิถีชีวิตการหากินกลางคืนเขาอะไรเงี้ย แต่นี้วันนี้เราก็มาส่องมาดู มาเฝ้าดูวิถีชีวิตเขาก่อนกันแล้วกัน แต่เขาก็นิ่งนะคะ เหมือนคอยฟังเราอะไรเงี้ย แอบฟังอะไรเงี้ย ดูตาเขานะสวยมาก เราไม่ทำอะไรเขา เขาก็คงไม่ทำอะไรเราอะ ดูเขาแล้วเขาเป็นสัตว์ที่ โอ้ย มีหาวด้วย โอ้โห ทุกคนเห็นใช่ไหมคะ ช็อตนี้สวยมาก โอ้ย ถ้าจิตไม่เฝ้าเลยจิตก็ไม่มีโอกาสได้เห็นเนี่ย เขาหาว เขาเหมือนเขาง่วงนอนเหมือนกันเนาะ เออ ดูสิ ดูวิถีชีวิตของเขาสิ น่ารักนะ น่ารักมาก โอ้ย คุ้มกับการส่อง การเฝ้าคอย การเฝ้ารอเขาจะ จริงๆ ตอนนี้วินาทีเนี้ย ตอนที่เขาหาวเนี่ย เป็นเวลาเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวดูหน่อยค่ะ เที่ยงครึ่งนะ ประมาณ เที่ยงยี่สิบเจ็ดนาที เที่ยงยี่สิบเจ็ด โอ้ จิตโชคดีมาก อย่างน้อยไม่ไม่ได้เห็นมุมน่ารักของเขาก็ยังดีนะ โดยที่เราไม่ต้อง ไม่ต้องเห็นภาพที่เขาล่าสัตว์ กินสัตว์ อะไรเงี้ย รัดสัตว์อะไรเงี้ย เทปที่เคยเคยเห็นวิดีโอที่ทุกคนเขาโพสต์หรือได้ตามข่าวตามสื่อตามอะไร จิตส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยดู เพราะว่าจะเห็นแบบสัตว์ส่วนใหญ่เขาจะเอามามาออกมาให้ดูก็เป็นสัตว์ที่ดุร้ายแล้วอะไรเงี้ย ก็รัดสัตว์มั่งหากินแบบอะไรมั่งอะไรเงี้ย อุ้ยดูเหมือนเขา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 กำลังขยับขยับตัว อ้าวไปไหนเอ่ยไปไหนเอ่ย โอ้ดู ดูสังเกตนะเขาจะมีเส้นตรงกลางตรงกลางหัวเขา โอ้สวยมาก อ้าวตามดูก่อน ไปโอ้ยคุ้มจริงๆ คุ้มกับการรอคอย โอ้โชคดีมาก อ่ะลองดูสิว่าเขาจะไปไหน อ๋อ อ่า เหมือนเขาจะขึ้นนะคะเนี่ย เหมือนเขาจะขึ้นไป อ้าว ลองดูเขา เขาจะไปไหนเอ่ย โอ้ย เหมือนเขาเป็นนางแบบให้เราถ่ายรูปให้เลย เสร็จแล้วก็ไป ตอนนี้เราถ่ายได้แปดนาที จะถึงเก้านาทีแล้ว ก็เราก็ลาไปกับเขานะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมคลิปจนจบค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดฝากกดติดตามด้วยนะคะ ถ้ามีคลิปอะไรที่น่าสนใจหรือคลิปอื่น ก็จะเอามาลงให้ดูใหม่นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามเราลาไปกับเขาเลยนะคะ นี่เขาน่าจะไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ขอบคุณและสวัสดีค่ะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะรออยู่ งั้นเราตามกันไปข้างดูข้างล่างนะคะ ตามงูตัวนี้ไปเลย ไป ไปกันค่ะ มาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราตามงูมาแล้ว ตอนนี้เราอยู่ข้างล่าง เรามาซุ่มดูอยู่ข้างล่างแล้วนะคะ โห ตาเขาสวยมาก ตอนนี้ เจ็ดมาซุ่มถ่ายข้างล่าง มาดูว่าเขา เขาจะไปไหนต่อ เหมือนเขารู้ว่าเราจะกำลังจะตามเขานะคะเนี่ย ตอนนี้เขามองเราอยู่เลยอะ จิตห่างจากเขาไปประประมาณสองเมตรค่ะ อยู่ อยู่ตำแหน่งที่เขา เขา เขาเลย เขาเนาะ เขาอยู่ จริงๆที่อยากจะปิดไฟนะคะเนี่ยข้างๆนะ แต่ถ้าปิดก็จะมืดไป ท่านผู้ชมเห็นว่าตาเขาสวยมาก เหมือนเขามองเราอยู่นะคะเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีภาพที่เขาถ่ายบันทึกกันก็จะเป็นภาพ ภาพกลางวัน แต่นี่ความบังเอิญมากเลยที่ ที่จิตมาทามาแอบ ฟังเสียงกบเสียงเขียดข้างๆ แต่บังเอิญมาจริงเปิดหน้าต่างมาฟังเสียงกบเสียงเขียดหลังฝนตก แต่บังเอิญไปเจองูตัวนี้เข้า ก็เลย กล้องอยู่ใกล้มือก็เลยอ้าว มาตั้งถ่ายให้ทุกคนได้เห็น เห็นวิถีชีวิต เห็นการดำรงชีพของงูหลาม อ้าว อ้าว มีขยับแล้ว มีขยับแล้ว อาจจะขึ้นหรือจะลง เหมือนเขาแอบดูเรานะคะเนี่ย แอบดูเราหรือแอบ แอบฟัง ว่าเราจะพูดอะไร จะทำอะไร เออ เขาสวยนะเนี่ย จากเป็นสัตว์ที่ทุกคนเขากลัวนะ แต่ถ้าทุกคนได้เห็นภาพนี้ จะลืม จะลืมไปเลยว่าอันนี้งูหลาม จะได้เห็นอีกแง่มุม อีกแง่มุม ความน่ารักของสัตว์ประเภทนี้ ไม่กี่วันนี้เองว่าเออ พักนี้ไม่ค่อยเจองูเลย เพราะว่าสิ่งก่อสร้างมันเริ่ม เริ่มเยอะแล้ว คอนโดอะไรก็ผุดกันสร้างกัน พื้นที่ป่าก็มีไม่มาก กันที่บ้านเจ๊ก็มีอยู่ พื้นที่หน้าบ้านก็ไม่มากเท่าไหร่ แต่ก็ปลูกต้นมงต้นไม้ไว้ก็พวกสัตว์พวกงู พวกสัตว์เลื้อยคลาน พวกตัวเงินตัวทอง พวกกระรอก พวกนกอะไรก็จะมาอยู่เป็นประจำ ส่วนใหญ่คลิปที่ถ่ายทำเกี่ยวกับสัตว์เนี่ย ก็จะเป็นคลิปที่ถ่ายอยู่ในบ้านในสวนหน้าบ้าน ข้างบ้านนะก็จะเป็นส่วนใหญ่ ก็ไม่คิดว่าจะได้มาเจอมุมน่ารักของสัตว์เลื้อยคลานอีก อีก อีกประเภทหนึ่ง อืม สวยนะ เขานิ่งนะคะเนี่ย เขานิ่งอะ ไม่ได้เล่านิทานให้งูฟัง <laughs> เหมือนเขาแอบ แอบฟังเราพูดอะไรเงี้ยจริงกิ่งไม้มันเขาบังตัวเขาจริงๆ ถ้าเราจะขยับไปข้างหน้าก็ไม่สามารถขยับไปได้ เราก็กลัวตอนเขาลงมาเราก็ไม่รู้จะวิ่งไปทางไหน เราก็แอบ แอบข้างๆเขาเอา เผื่อเขาลงมาเราก็จะได้หลบทางให้เขาไปโอ้ย นี่เขาหลบเราแล้วเนี่ย เขาหลบเราแล้ว เหมือนเขา โอ้ ไปไหนเอ่ย อ้าว เขาหลบเรา นี่เขาหลบเราเองนะคะเนี่ย เขาหลบเรา เขาจะไปทางไหนเอ่ย โอ้ย ตอนนี้จิตไม่สามารถตาม ตามเขาไปดูได้ใกล้ๆ เหมือนเขากำลังจะขึ้น ขึ้นต้นไม้ต่อไปหรือว่าไง เห็นไหมคะเนี่ย โอ้ เราเห็นลายสวยมาก เขาจะไปไหนเขา อ้าว ไป อยากไปก็ไปเลยลูก ไปเลย เอาไปเลยค่ะ ไปเลย จะขึ้นไปใช่ไหม ไปหิวเลยใช่ไหม อ้าว ไปเลย ไปเลย โอ้ย ตื่นเต้น โอ้ สนุกดี ได้เห็นชีวิตงูหลามกลางคืน โอ้ย โอ้ ไปไหนเอ่ย ไปไหนเอ่ย สนุกมาก ดูเหมือนเขา ยังตัดสินใจไม่ถูกว่าจะขึ้นหรือจะลง โอ้ยดุไหมคะเนี่ยดุไหมเอ่ย เดี๋ยวต้องหาข้อมูลแล้วค่ะเนี่ย อ้าว เขาจะโยงมาอีกกิ่งนะ อ้าว เราจะเห็นไหม จะทันไหม อ่ะ ซูมไปก่อน ท่านผู้ชมเห็นไหมคะเนี่ย ความน่ารักของสัตว์นะ กลางคืนน่ะ โอ้ย ตายแล้วจิตตัวเองกล้อง โอ้ เขาหลบ มุมกล้องจิตบัง เห็นหรือเปล่า อยากเห็นนะว่าเจ้าไปไหน อยากรู้ว่าไปไหนเอ่ย โอ้ เขาไวเหมือนกันนะ ตอนลงเขาไวมาก โอ้โห ขาตั้งไม่ ไม่ทันแล้ว โอ้ ต้องเอนตัวตาม โอ้ เขาจะลงแล้วค่ะ โอ้ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาลงก็จิตก็จะปิดปิดคลิปแค่นี้นะคะ ปล่อยเขาไปหากินตามธรรมชาติของเขานะ สงสัยเขาได้ ได้ ได้ ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดข้างล่าง เพราะมีเสียงกบเสียงเขียดอยู่ โอ้ย เขาขึ้นอีกแล้วเนี่ย เขาจะไปไหนเนี่ย นี่เขาก็ตัดสินใจไม่ถูกเขาไหมคะเนี่ย เราจะไปไหนเอ่ย นี่จิตตามไม่ทันเลยค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่ ติดตามดูคลิป จนจบ รู้สึกว่าตื่นเต้นมาก ตอนนี้เขา เขาไม่ไปค่ะ แล้วเขายังหาทาง ยังชั่งใจอะ เขายัง ไม่รู้จะไปทางไหนดี อันนี้ส่วนตัวหรือส่วนหัว ส่วนตัว แล้วหัวเขาไปไหน เหงื่อแตกเลย รู้สึกตื่นเต้นมาก มาแล้วค่ะผู้ชม เหมือนเขากำลังจะไป มุมนี้ก็เป็นอีกมุมนะคะ ที่แอบส่องเขา เรามาดูว่า เหมือนเขากำลังจะ เห็นอะไรบางอย่าง เรามาดูเขาว่าเขา จะทำอะไร เขาจะกลับ อ้าย ลงไปแล้ว ลงไปแล้ว เหมือนเขาจะไปแล้ว เหมือนเขาเห็นอะไรสักอย่างข้างล่าง จริงๆจิตลงไปดักรอข้างล่างเลยนะคะเมื่อกี้ แต่ก็ มีความรู้สึก กลัวเหมือนกัน โอ้ไปแล้วไปแล้ว กลัวก็เลยวิ่งขึ้นมาดักข้างบนต่อ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขา เห็นเราแล้วเขาจะมา ฉกไหมหรือว่าดุไหม เรายังไม่ยังไม่เคยศึกษางูตัวนี้ เขาจะดุไหม เขาจะทำร้ายเราไหมอะไรเงี้ย จริงๆเราก็เซฟตัวเราไว้ก่อน ดีกว่า เป็นงูอื่นก็จิตก็ไม่กล้าล่ะ แต่เคยได้ยินว่างูหลามงูเหลี่ยมอะไรเนี่ยที่ ที่อยู่บ้านอยู่สวนอะไรเนี่ยเขาไม่ดุร้าย เท่าสักเท่าไหร่ คือถ้าเรามีเพื่อนก็ ก็ดี แต่นี้เราอยู่คนเดียวเราก็เซฟตัวเราไว้ก่อนดีกว่า เอาความปลอดภัยไว้ก่อน แต่ก็อยากจะให้ ทุกคนได้เห็นเห็นว่าวิถีชีวิตการทำ หากินตอนคืนของเขาเนี่ยเป็นยังไง แต่ซึ่งก็น้อยคนนะถ้าไม่ได้สังเกตว่าจะจะไม่เห็นว่า วิถีการหากินของสัตว์ เลื้อยคลานตอนกลางคืน อะไรเงี้ย ถ้าไม่บังเอิญจริงๆก็จะไม่มีใคร เห็นมุมแบบนี้ ซึ่งนี่จิตบังเอิญมากเลยอะ บังเอิญเจอเขาซึ่งเขาก็น่ารักดีนะเขาเลื้อยไปแล้วค่ะ นี่เขาน่าจะลงไปแล้วค่ะ งั้นก็จิตก็ปิดคลิปตามเข้าไปกันแล้วกัน ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ชมคลิป ชมคลิปแล้วก็ ดู ว่าคลิปหน้าจิตจะมีความบังเอิญที่จะเจออะไร ที่น่าสนใจไหม ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ มาก จริงๆก็กลัวงูนะ แต่พอมาดู โอ้ย เราได้ช็อตเด็ด โอ้ยสวยมาก เขาหาว โอ้ยมีง่วงนอนด้วยอ่ะ แต่นี่เขาก็สี่ทุ่มกว่าแล้วอ่ะ